สำหรับ คลิปนี้นะครับก็ จะมาสอนนะครับหา Indicator นะครับผมเพราะว่าบางคนหาไม่เจอเนาะ ก็คือเราจะแบ่งเป็น2 part นะครับก็คือ ใช้ เบราว์เซอร์กับโทรศัพท์นะครับ เดี๋ยว เริ่มกันที่เบราว์เซอร์ก่อนเนาะ ตัวเบราว์เซอร์เนี่ยไม่น่ายากเท่าไหร่นะครับ มาที่ Indicator นะครับ แล้วเราก็ไปที่ เห็นไหมครับคำว่า เนี่ยครับได้รับเชิญเท่านั้นนะครับอันเนี้ยนะครับ เนาะแต่ว่าเราต้องส่ง ชื่อนะครับส่งชื่อนะครับ ชื่อเทรด ของ TradingView เนี่ยนะครับไปให้แอดมินนะครับผม <coughs> เพื่อจะให้ ปลดล็อกให้นะครับเพราะว่าไม่ได้ปล่อยเป็น สาธารณะนะครับผม ก็ เดี๋ยวรอเขาโหลดนิดนึงเนี่ยนะครับ หน้าตาเขาก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับต่อมานะครับ โทรศัพท์นะครับผม ก็ถ้าใครที่ยังไม่มีแอปเนาะก็ สามารถโหลดได้นะครับ ผ่านน่าจะเป็น Play Store เนาะPlay Store หรือ App Store ก็คือ ปึ๊บเราก็มาที่ชาร์ต แล้วก็ไข่ปลานะครับ3เนี่ยดอท3จุดจึ๊บ แล้วก็ หาคำว่า Indicator นะครับผม เราก็ถอยหลังกลับนิดนึง เราก็จะเจอเห็นไหมครับ ได้รับเชิญเท่านั้นนี่เห็นไหมครับนี่ ถ้าเราไป search แบบว่าปกติเนี่ย เราจะไม่เห็น นะครับ เนาะ ประมาณนี้นะครับทุกคน น่าจะง่ายอ่ะ ปึ๊บ เดี๋ยว <coughs> เปิดให้ดูนะครับ ตัวของจึ๊บ นี่นะครับ ในนี้มันจะ บอก <coughs> นะครับ นี่ สวยเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ